รีโว่งบ เจ็ดหมื่น คันนี้ก็จะมีเทอร์โบเฟกนะฮะ อินเตอร์ซูเปอร์โฟร์นะฮะ เป็นงานดัด มีหัวฉีดชุดหนึ่ง แล้วก็มีแก้วาล์ว โอ้แต่รถแรงว่ะ นี่เกียร์สี่แม่งร้อยสี่แล้วอ่ะ รีโว่งบ เจ็ดหมื่น สวัสดีฮะ อยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะ วันนี้จะพามาดูโตโยต้ากันบ้าง เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราเจอกันอีซูซูที่เวลาถ่ายคลิปอะไรพวกนี้นะ วันนี้ก็เลยพามาดูโตโยต้าบ้าง รีโว่นะฮะ คันนี้งบ เจ็ดหมื่น มาดูมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย คันนี้ทรงเฟี้ยวนะ สูงสูง Prerunner อ่ะ ยางเยิง เฟี้ยวมากล้อ แม่งมีขอบเงินด้วยเนี่ย แบบกัดลายอ่ะ เฟี้ยวแล้วดูเบรกดิ อื้อหือ คุมโทนมากเสียอย่างเดียวข้างหลังไม่มีเบรก มันเป็นเบรกดำไง โอเคมาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรที่เราไปกันบ้างนะฮะ คันนี้ก็จะมี เทอร์โบฮะ ตัวนี้เขาเลือกเป็นเทอร์โบเฟก แล้วก็เลือกเป็นสเปค สี่สี่ ไม่ยอมเอาเป็นเขาบนไม่เอา เอฟ ห้าห้า เขาอยากได้สเปคนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ก็เราก็เซตอย่างอื่นตามเทอร์โบ อ่า โอเค ก็จะมีเทอร์โบเฟกนะฮะ อินเตอร์ซูเปอร์โฟร์นะฮะ เป็นงานดัดเนี่ย นี่เลย ปึ๊บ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  จบจบเฟี้ยวเฟี้ยวตัวนี้เป็นเขาเดิมนะฮะ แล้วก็มีหัวฉีด ชุดหนึ่ง แล้วก็มีแก้วาล์ว คันนี้ยังไม่ได้ทำจุดสำคัญที่มันทำแล้วแรงก็คือไส้ปั๊ม ด้วยเหตุผลที่ว่าไส้ปั๊มเนี่ยงบประมาณมันสูง สูงยังไงไส้ปั๊มสำหรับที่อ้วนจูเนอร์เนี่ยจะต้องมีตัวออยล์ดีเซลเท่านั้น แล้วต้องเป็นออยล์แบบพัดลม ซึ่งพอรวมกันเนี่ยราคามันไปร่วมๆประมาณ สองหมื่น ลูกค้าก็เลยเอา สองหมื่น ไปทำอย่างอื่นก่อนทำหัวฉีดได้แก้วาล์วได้ในงบ สองหมื่น ได้สองอย่างอะไรแบบนี้ อ่าแต่ว่าอนาคตต่อไปต้องโดนอยู่แล้วไส้ปั๊ม เอ่อออยล์ดีเซลและต้องมีระบบน้ำมันอีก มันก็เลยแบบหูยสามหมื่นกว่ามันเลยแบบ เป็นจุดสุดท้ายที่ลูกค้าจะทำแต่จริงๆทำเป็นอันดับแรกก็ได้นะเฟี้ยวอ่ะโอเค แล้วก็หน้าห้องเครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีแค่ตามที่บอก ดูแล้วก็จะหมกหมกเนียนๆ clean ๆนะมาดูกัน เวลามองจากหน้ารถเข้ามาก็จะเห็นอินเตอร์นิดนึงอ่ะลองดูลองดู อ่า ประมาณนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะไป จูนไปขับไป test กันเลยดีกว่า ไป เราจะไปเริ่มจูนกันเลย เออมีวันบูธ พี พี อาร์ ซี แท้ด้วยแล้วก็ขาอ้วนจูเนอร์นะฮะ มาเข็มขัดก่อน อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยสามารถเลือกเทอร์โบอะไรก็ได้ง่ายหน่อยแต่ว่าก็อยู่ที่การขับอีกว่าชอบสไตล์ไหน แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ จะต้องอีกแบบหนึ่ง เราไปดูกันว่าจะ เฟี้ยวแค่ไหน อันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะเนี่ย หลายอย่างเลย ตอนมานี่เดิมๆ standard เลย นี่น่าจะถูกหวยมั้งเนี่ย จัดเต็มขนาดนี้ หยอกหยอกบางคนเขาก็เก็บตังค์เพื่อ เออสักครั้งหนึ่งในชีวิต รถมันอยู่กับเราไปตลอดเนาะ ถ้าเราไม่ขายมัน ดูดิประมาณไหนอ้าวลอง หูสามห้าพอ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
แรงอยู่นะ
แรงแรงแรง
แต่เหมือนไม่มีควันลูกแรกเหรอ
ใช่ตอนถ้าจุ่มไปเลยอ่ะ
จุ่มไปเลยเหมือนโบมันยังไม่มา เดี๋ยวลองดูอีกทีเยอะป่ะ ไม่งั้นจะต้องแก้ที่ remap อีก ลูกหนึ่ง
อ่า
แต่แรง เสียงอะไรรั่ววะ ท่ออินเตอร์ป่ะ
น่าจะต้องเออ
โอ้ แต่รถแรงว่ะ
ดูดี
นี่เกียร์สี่แม่งร้อยสี่แล้วอะ
ใช่
แรงดันดี รถเดินดี รถวิ่งดีแล้วเนี่ย แต่ปัญหาอยู่แค่ว่าช่วง ช่วงจุ่มออกอย่างเงี้ย ด้วยที่มันเป็นเทอร์โบใบใหญ่ ตัวนี้เป็นสี่สี่เต็มนะ แล้วข้อเสียก็คือเขาอะมันไม่ได้ออก คือถ้าเป็นเขาบนอะมันออกตรงกลาง ลมไอเสียมันจะไปปั่นได้แรงกว่านี้ อันนี้มันต้องเป็นมวลรวมปื๊ดแล้วมาออกที่ข้างหน้า อันนี้ head เดิมไง ใช้ head เดิมก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากถ้าเป็น head เดิมผมจะใช้กับเทอร์โบที่มันเอ่อใบเล็กกว่านี้ อ่า หรือว่าเป็นระบบแปรผันนะผมก็จะใช้ head เดิม แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเริ่มใหญ่ขึ้นผมจะเปลี่ยน head แล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหารถวิ่งดีแต่ว่าติดแค่ควันออกลูกแรก เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูควัน เพราะว่าบางคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมถึงให้ดูแต่ตอนวิ่งแรงๆ ทำไมไม่ให้ดูข้อเสียข้ออะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เสียงเหล็กคันนู้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ว่าอะไรมันแป้งแป้งแป้งอยู่คันนี้อ่า
จะมีช่วงหัวละ
โอเค นั่นแหละ มีช่วงจุ่ม จุ่มเต็มเต็มอ่ะ อ่าแล้วถ้าสมมติลอยตัวมาอย่างเงี้ย กดเป็นไงฟิล์มถ่ายข้างหลังไว้ อ่าสมมติเนี่ย เกียร์สาม เกียร์สามจะซัด ไม่มี อ่าพอ อ๋อ อ่าเดี๋ยวเราจูนความแรงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเซตไอ้นี่เอา ไม่ยากละ ไปเซตไอ้ตัวควันช่วงจุ่มให้มันน้อยกว่านี้ ถ้าควันน้อยกว่านี้ได้รถแม่งเดินดีแล้วเนี่ย รถแม่งแรงละ อ่าเดี๋ยวให้ทำให้ควันมันโชยอ่ะลองดูหันไปดู โอ้แรงดันร่วง
แรงดันร่วง อะไรมันรั่วเนี่ยเสียงเริ่มวิ่งดัง
อินเตอร์รั่วเดี๋ยวต้องแก้ ลดช่วงหัวลงหน่อย ลดช่วงหัวลงช่วงท้าย เพิ่ม น่าจะวิ่งดีอ่ะเดี๋ยว ต้องทำใจเพราะว่ารถมันมีหัวฉีด แล้วมีการจูนแต่ไม่มีไส้ปั๊มอ่ะไปยังร่วงอยู่ไหม พอพอพอ ร่วงอยู่
กลับรถไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวจะแก้ที่แมปอย่างเดียว อ่ะ พอได้อยู่ ก็ตอนนี้ต้องไปแก้ที่ remap แล้วเดี๋ยวไปแก้ที่ remap เอา ควันช่วงหัวออก ให้บางลงกว่านี้ต้องหาจุดที่มันทำให้ควันน้อยกว่านี้ได้แล้วก็ช่วงท้ายเพิ่มมาหน่อยแต่แรงดันในนี้มันร่วงแต่ถ้าเจ้าของลองน่าจะโอเคตั้งแต่ปิดกล่องแล้วล่ะ อันนี้เดี๋ยว สรุปแล้วเดี๋ยวแก้ในแมปอีกหน่อยนึง เพื่อให้มันแมทกันแล้วก็ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ เจ้าของมารับรถเลยแล้วกันอ่า อะไรของตะพดวะเป็นคนป่าไงโฮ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 เหี้ย เขาเป็นหัวหน้าเผ่า โฮโฮ โฮโฮโฮ หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า โอเคนะก็ความผิดไอ้เจ๋งนะท่านผู้ชมที่ทุกคนจะอดดูตอนที่ลูกค้าลองเพราะว่าเสร็จแล้ว แล้วลูกค้าจะกลับอยู่แล้วผมก็ถามว่ามึงได้ถ่ายคลิปเปล่าไม่ได้ถ่ายเอาไปแก้ตัวเลยไปแก้
ขอได้ยินเสียงพี่หน่อย วิ่งเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
วิ่งดีครับ
วิ่งดีนะ
ใช่ติดบูทไวมากเลย
ติดไวด้วย
ใช่ติดไว
ทั้งทั้งที่มันควรจะติดช้าใช่ไหม
ใช่พี่
ก็คือจบไปแหละ วิ่งดี บูทติดไว แรงด้วย
ครับ
ทีนี้เหลืออัตราการบริโภคน้ำมัน เดี๋ยวนี้พี่ต้องลองให้ผมอีกที แล้วก็ลองทางยาวๆหน่อย แล้วก็ขับขับให้ชินหน่อย พยายามขับ อ่า ช่วงช่วงแตะคันเร่งอะไรพวกนี้ แล้วก็อย่าลืมสอนเมียพี่ขับด้วยเพราะว่าเมียพี่ต้องขับด้วยใช่ไหมคันนี้
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะ สำหรับเจ้ารีโว่ ที่ ผมไปจูนกับพี่อ้วนแล้วก็พาลูกค้าไปลอง ก็วิ่งดี หนึ่งวิ่งดีสอง boost ติดไว สามขับสนุกแหละอ่ะ แค่สามนี้ก็ แค่แค่แค่สามอย่างนี้ก็ลูกค้าก็ happy แหละ ส่วนเรื่องการบริโภคน้ำมันแล้วก็การใช้งานระยะยาวเงี้ยเดี๋ยวจะ คงต้องเป็นคงต้องมอบหน้าที่ให้ลูกค้าเขาไปทดลองใช้งานในชีวิตประจำวันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน จะกลับบ้านแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่น สวัสดีครับ